โต๊ะนั้นแหละ นะ โอเค ยิ้มแป้นเลยลูกบ่าวแม่ <laughs> อืมไหนแหละดิ
กลับได้เลยไปยื่นทำไมเหลือ
ก็ไม่รู้เลยลูก ก็นึกว่ายืนเลย
เออ
ผ่านแล้ว <laughs> น้องพ่อบอกให้ไปจ่ายเน็ต พ่อบอกให้ไปจ่ายเน็ต
จ่ายเลยเหรอ
ค่าเน็ต
มันเปิดยังอ่ะ
ไม่ ไม่ได้เอามาอะไรมาทีอ่ะ
เออ
ตอนเย็นค่อยมา